ให้เทวดาประจำตัวของคุณมีอิทธิฤทธิ์ต่อสู้กับดาวร้ายจนชนะ จะทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหลายต่างๆหายไปสิ้น ทำแล้วดีจริง ทุกสิ่งช่วยได้ นี่คือมังกรครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
เรามาถึงคนเกิดปีมังกร ปีมังกรปีนี้เจอกระต่ายจร แปลว่ากระต่ายในปีนี้เล่นงานคนเกิดปีมังกร หยอกล้อหยอกเล่น มักจะได้รับเสียงตามสายจากคอลเซ็นเตอร์มากกว่าปกติ มีคนจะคิดคอยต้มตุ๋นคุณตลอดเวลา บางที่แกล้งยืมเงินเล่นๆ ถ้าให้ไปแล้วมันก็หายไปเลยครับ ดาวห้วยขี่ ดาวเกียบสัวปล้นอ่างล้วงอารมณ์พิศวาส แต่ดีอย่างหนึ่ง มังกรปีนี้เจอพระอาทิตย์ดาวไทเอียง เพื่อเสริมให้คุณมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ จัดโต๊ะง่ายๆ เอาข้าวสารใส่ถ้วย ถ้วยแก้วไว้เต็มๆหนึ่งถ้วย วางผลไม้ห้าอย่าง หรือผลไม้ห้าลูกเป็นไต่กิก น้ำสิงหนึ่งขวด ไปไหว้เสามังกร หรือเสาทีกง หรือกลางแจ้งที่บ้าน ถ้าคุณไม่ไปศาลเจ้านะฮะ วางกลางแจ้งที่บ้าน ขอพรขอกำลังจากพระอาทิตย์เบื้องบน ให้เทวดาประจำตัวของคุณคือเมียเกง มีอิทธิฤทธิ์ต่อสู้กับดาวร้ายจนชนะ จะทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหลายต่างๆหายไปสิ้น ทำแล้วดีจริง ทุกสิ่งช่วยได้ นี่คือมังกรครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ